จุดประสงค์ของวันนี้ในโครงการวันนี้เราจะต้องการเปลี่ยนนักศึกษาให้กลายเป็นนวัตกร และเป็นนวัตกรที่เรียกว่านวัตกรจิตอาสา นโยบายของชาติเราจะต้องเป็นผู้สร้างแล้วครับ เราไม่ได้เป็นผู้ใช้แล้วนะ เราต้องเป็นผู้สร้าง เพราะฉะนั้นการเป็นผู้สร้าง เราก็ต้องมีนวัตกรรม ซึ่งผู้สร้างนวัตกรรมถ้าลองบอกไปแล้วคือนวัตกร เพราะฉะนั้นโครงการของเราวันนี้คือเราจะมาทำการสร้างนวัตกร เพื่อเอานวัตกรไปสร้างอะไรครับ นวัตกรรม นวัตกรรมที่เราทำเนี่ยขออย่างเดียวครับ พื้นที่เนี่ยต้องการอย่างเดียวง่ายและใช้ได้จริง โครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการ ที่จะไปพัฒนาชุมชน ชุมชนต้องการอะไรทราบไหมครับ อ่ะขอแสดงความคิดเห็นหน่อยสิ
อย่างบ้านผมนะครับเป็นชุมชนชนบทชุมชนหนึ่งคือที่จังหวัดชัยนาทครับ ปัญหาของชุมชนผมก็คือ การที่ คนในชุมชนต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งตอนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าปัญหาตรงนี้ถ้าเราส่งเสริมการท่องเที่ยวตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้น คนในชุมชนก็จะมีรายได้แล้วก็มีอาชีพที่ดีขึ้นครับ
ของผมคือจากตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ สิ่งที่ผมพบเห็นเลยในตำบลคือค่าใช้จ่ายครับ พวกต้นทุน ค่าน้ำมัน การสูบน้ำ ตำบลตลาดกรวดเนี้ยติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็จริงครับ แต่ ไม่สามารถดูดน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามาได้ เนื่องจากคันดินจะทลายครับ โครงการนี้ครับเห็นบอกว่า หาพลังงานทดแทนครับ เลยอยากจะเข้าเพื่อลดต้นทุน ในการหาน้ำหาอะไรพวกนี้มากขึ้นครับขอบคุณครับ
การที่เราจะเป็นนวัตกร อันดับแรกเราต้องดูให้ได้ก่อนว่าชุมชนเนี่ยมีประเด็นหรือปัญหาอะไร ทางมหาวิทยาลัยได้นำแนวคิดมาใช้ในการพัฒนาทักษะ ของนวัตกรนะซึ่งเราเรียกทักษะตัวนี้ว่า ห้า ไอ จะต้องเป็นทักษะที่ ลงพื้นที่แก้ปัญหาจริงนะเพื่อให้สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา เข้าใจ เข้าถึงแล้วก็พัฒนา เพราะฉะนั้น ห้า ไอ ที่ครูพูดถึง อันดับที่หนึ่งนะครับ ไอ แรกนะฮะ Inspiration ก็คือทุกคนจะต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ให้เข้าใจถึงปัญหาวิเคราะห์ปัญหาให้ตรงจุด ขั้นที่สองเราจะต้องมี Imagination ก็คือการมีจินตนาการ ขั้นที่สามครับ เราจะต้องทำการลงพื้นที่ครับ การที่จะเป็นนวัตกรตัวจริงได้ เราจะต้องลงพื้นที่ครับ ไปทำงานกับอะไรฮะ ไปทำงานกับชุมชนจริงๆ สกัดมาให้ได้ว่าปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร แล้วเราเอาปัญหาตรงนี้มาทำการออกแบบนวัตกรรม ขั้นที่สี่ครับเป็นขั้น integration การที่เราได้ปัญหาหรือประเด็นมาแล้ว วางแผนในการร่วมมือเพื่อจะสร้างนวัตกรรมขึ้นมา เราต้องแชร์ความคิด เราต้องช่วยกันทำ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ครูคิดว่าเป็นตัวที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้นครับ implementation เราสร้างนวัตกรรมมาแล้ว เราคุยกันแล้ว แน่นอนครับ นวัตกรรมที่เราสร้างต้องไปไหนครับ ต้องไปใช้ใน พื้นที่จริง เพราะฉะนั้นในขั้นที่ห้าวันนี้ครูจะพาทุกคนเนี่ยนะครับไปปฏิบัติจริง นะครับในพื้นที่จริง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้คัดมาแล้วว่าเป็นพื้นที่โครงการต้นแบบ นะครับ ก็คือตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ตำบลทับน้ำอำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็นพื้นที่วิจัยของมหาลัยเรา ทับน้ำเป็นชุมชนเกษตรอย่างที่อาจารย์บอกน้ำถือเป็นปัญหาหลักของพี่น้องชุมชนทับน้ำนะครับเพราะว่าการเกษตรต้องใช้น้ำทีเนี้ยสิ่งหนึ่งหัวใจของการจัดการน้ำคือมันต้องมีต้นทุน นะครับพอมีต้นทุนปุ๊บเกษตรกรในชุมชนก็จะมีต้นทุนในการทำประกอบอาชีพคือเรื่องของต้องใช้พลังงานไฟฟ้าต้องใช้เชื้อเพลิงนะครับมาใช้ในการจัดการน้ำในแปลงเกษตร เพราะนั้น สิ่งที่จะเติมเต็มและช่วยเหลือชุมชนได้ก็คือเรามองว่าทำยังไงเราจะช่วยเขาลดปัญหาตรงนั้นได้ก็คือมองเรื่องของพลังงานทดแทน ก็เลยเป็นที่มาว่าทีมอาจารย์ได้เอาพลังงานทดแทนเนี่ยเข้ามาใช้ในตำบลทับน้ำแล้วก็ครั้งนี้ก็จะถือโอกาสถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวนี้สู่ชุมชนด้วยนะครับ
นายกสภานะครับ คณาจารย์น้องๆนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ก็ยินดีนะครับที่ทาง คณะอาจารย์นะครับ ซึ่งของมทรเนี่ยได้เข้ามาดูพื้นที่เราทำงานวิจัยด้านต่างๆองค์ความรู้ต่างๆก็จากมหาลัยนำมาสู่ชุมชนนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเยี่ยมเลย พี่น้องเราที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาขาดองค์ความรู้ ในการพัฒนาการอาชีพของตนเอง นะครับเมื่อได้ทางอาจารย์เข้ามาเสริมเนี่ยนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย วิสัยทัศน์ในการมองจะนำประชาชนเนี่ย ไปสู่ความยั่งยืนเนี่ยเราจะทำอย่างไรกัน แล้วก็หารือแล้วก็ร่วมกันพัฒนามาจนถึงวันนี้ ก็นับได้ว่าถ้าประเมินผลนะเรียกว่าประเมินผลในเชิง ทั้งปริมาณและคุณภาพทั้งหลายเนี่ย พี่น้องเราเนี่ยดีขึ้นสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านนายกเข้ามาเยี่ยมนะครับแล้วผมก็มีแนวทาง ที่จะร่วมกับทางมหาลัยในการพัฒนาต่อยอด ในสิ่งที่เรามีอยู่ ฉะนั้นในโลกอนาคตเนี่ยโลกดิจิทัลพวกนี้ พวกสมาร์ทฟาร์มพวกนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ นะผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองของพี่น้องประชาชนเรานะครับก็เรียนเรียนกล่าวนำไว้ประมาณเท่านี้ครับ
เครื่องนี้พลังงานที่เป็นพลังงานต้นทางเลยมาจากแสงอาทิตย์ แน่นอนเราก็จะต้องมีการดึงตัวกระแสไฟที่จากเกิดจากแผงตัวนี้มาใช้งานนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์บอกคือเราเอาเทคโนโลยีมาต่อเติมเพื่อให้เป็นนวัตกรรมเพื่อชุมชนนะครับ ในนี้ มันจะมี processor อยู่หนึ่งตัวนะครับเป็นบอร์ดรุ่น อี เอส พี สามสิบสอง อาจารย์เขียนโปรแกรมนะครับแล้วก็อัปโหลดเข้าไปในนี้ กำหนดเงื่อนไขนะครับ ให้มันตรวจจับความชื้นเอง ตรงนั้นจะเป็นเซ็นเซอร์เห็นไหมครับอันเนี้ยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยมันจะตรวจจับว่าความชื้นในดินเท่าไหร่ ถ้าสมมติอาจารย์ตั้งไว้ว่า เครื่องนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อความชื้นในดินต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้ามันจับได้ ยี่สิบห้า ปั๊มจะทำงานอัตโนมัติ แล้วพอมันทำปุ๊บ อาจารย์ถามพี่สนธยาเจ้าของสวนว่า ในการรดน้ำแต่ละครั้งตั้งเวลาเท่าไหร่ อันนี้อาจารย์ก็โปรแกรมเวลาได้ตามที่เจ้าของสวนบอกเพราะฉะนั้นมันก็จะทำการรดน้ำตามเวลาที่ ที่เรากำหนด ลุ้นทำงานไหม อ่ะมาแล้ว
แกะ โอเค
โค้กต่อทูรอด
รอด ขอบคุณหน่อย
เย้รอดแล้ว
จากผลการทดลองนะก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ ขอบคุณน้องๆนวัตกรรมจิตอาสาเครือข่ายราชมงคลนะครับและคณาจารย์
ครับ
ท่านดรแสงทศวิทย์ นะครับ คือมันเป็นผลงานนวัตกรรมนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยเนี่ย สิ่งที่จะฝากไว้ ในการพัฒนานะครับนี่ถือว่าเป็นต้นแบบต้นแบบหนึ่งที่มันจะต่อยอดความคิดไปได้เยอะ นะครับเครื่องมันอาจจะมอเตอร์ใหญ่ขึ้นหรือแผงใหญ่ขึ้น เพื่อควบคุมวอลลุ่มให้มันได้มากขึ้นประหยัดแรงค่าใช้จ่ายจะทำไงให้มันลดลง เพราะถ้ามาประดิษฐ์กันแล้วเนี่ย อะไรที่มันลดได้ในเรื่องของต้นทุนนะนะต้นทุนในการผลิตเนี่ย มันจะต้องไปคิดต่อ
ครับผมได้ครับ
นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกคนครับ
ครับขอบคุณท่านนายกครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ